ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีจากออสเตรียค่ะ วันนี้บีก็พาเพื่อนๆมาทำงานอีกแล้วนะคะ อันนี้ก็คือต้น เคียเชนนะคะ ที่นี่เขาจะเรียกเคียเชน หรือถ้าเป็นบ้านเราเขาก็เรียกเชอรี่นั่นเองค่ะ ยังไม่สุกดีค่ะเพื่อนๆ <laughs> สายตาเราก็หากินตลอด แต่ก็กินได้แล้วนะ บีก็ชิมแล้วมันก็หวานอยู่ แต่ถ้าเราปล่อยให้มันสุกกว่านี้ มันก็จะหวานกว่านี้นะคะ เจ้าของบ้านเขาก็ไม่ได้ห่วงนะ ทานได้เลยจ้ะ เนี่ย ถ้าลูกแดงๆอย่างเงี้ย สุกแล้ว <laughs> หวานค่ะ <laughs> ฝนตกนะเพื่อนๆ อากาศไม่ดีเลย ต้นนี้ก็ดกมาก เมื่อ2-3 ปีที่แล้ว ปีที่แล้วมันออกไม่เยอะนะ ปีก่อนนู้นบีก็พากันมาเก็บ ช่วงนี้นะคะ ก็ฝนตก 2 วันฝนตกแดดออก 2 วันประมาณนี้ อันนี้ก็คือผักสวนครัวของลูกค้าที่เขาไปซื้อมาเมื่อกี้นี่นะ แฟนบีก็ วันนี้มาทำหลายอย่างค่ะ ก็จะมาซ่อมรั้วตรงนี้ เดี๋ยวเขาจะเอาไม้ตรงนี้ใส่แทนตรงนี้นะ เนี่ยค่ะ อันนี้มันเริ่มเก่าแล้วเนาะ มันหลายสิบปีแล้วนะ ก็จะเปลี่ยนใหม่นะคะ แล้วก็ จะซ่อมดูที่ปลูกผักด้วยนะเพื่อนๆว่ามัน เขาอาจจะเปลี่ยนดินใหม่เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะปลูกต้น ผักสวนครัวเขานะคะเดี๋ยวบีจะพาไปดูข้างหลังนะ นี่ก็ประมาณ เนี่ยค่ะตรงเนี้ยประมาณ3 ปี 4 ปีค่ะที่บีกับ แฟนนะมาทำไว้นะคะตอนนั้นนะ แล้วทีนี้ ไม่รู้ว่าตรงนี้หรือเปล่าที่ว่าเขาจะเปลี่ยนดินนะเห็นแฟนบอกนะคะ เพราะว่ามันปลูกนานมันก็ สารอาหารมันก็ไม่มีเนาะเพื่อนๆเนาะ อันนี้ก็เป็น ต้นมิ้นท์นะคะ เป็นมิ้นท์ฝรั่งค่ะ ต้นหอม ฝนตกเพื่อนๆฝนลิน ฝน <laughs> ตอนนี้เราก็กำลังจะเตรียมปลูกผักเลย นี่เดี๋ยวเพื่อนๆแกก็จะเอาของใหม่ ไปตีคู่กับของเก่าเลยนะ แล้วก็ยึดเรียบร้อยแล้วที่แรกก็เข้าใจว่าจะเอาของเก่าทิ้งนะ แต่ก็ ไม่ต้องเอาทิ้งนะคะแกก็จะตีคู่กันไปเลย <laughs> อันนี้ นี่แหละเพื่อนๆฝรั่งเขาก็จะจัดสวนแบบนี้อันนี้เป็นสไตล์ในการจัดสวนนะ <laughs> เป็นแบบรกๆ <laughs> เอาอะไรทิ้งไว้หน่อย ตอนนี้ก็เสร็จเป็นอย่างที่สองแล้วนะคะ ตรงนี้ทำรั้วตรงนี้ ส่วน อันนี้ก็ทำเสร็จไปแล้วล่ะแฟนบอกว่า ดูแล้วเรียบร้อย ฝนมันตกนะเพื่อนๆมันก็เลยเป็นแบบ อึมครึมนิดนึงข้างหน้านั่นคือต้นเชอรี่ค่ะ ออกเยอะมากเลย ตอนนี้แฟนบีกำลังจะ
Hä?
ขุดต้นไม้เพื่อนๆ อันนี้มันคือต้น วาซาบิฝรั่ง <laughs> ก็คือกลิ่นรสชาติเหมือนกันเลยนะคะ แต่ที่นี่เขาจะเรียกเคนออเดอร์
Green.
เคน <laughs> แฟนบีกำลัง
Aber in Japan, was du kaufen kannst, der Wasabi ist auch nur 3% echte Wasabi, andere ist auch Green.
Ja.
Ja, die bescherzen nämlich auch die Japaner mit dem Wasabi. Was? Ja. Das ist der österreichische Wasabi, ne?
อืม
Ja.
Das ist normal Wurzeln oder was?
Was?
Oder normalerweise große?
Der große, das ist ganz junger.
อ่าฮะ อันนี้มันยังเด็กอยู่นะเพื่อนๆ มันยังไม่โต ถ้าโตแล้วมันก็จะใหญ่นะคะ
Der ist schon ein bisschen größer.
อือฮึ
Aber der soll nicht wachsen, das wird ganz, ganz viel. Deswegen nehme ich die Jungen raus.
อืม อืม
Das geht schon ein bisschen.
อือฮึ อือฮึกลิ่นมาแล้วเพื่อนๆ บี test ให้แล้วนะ อือหือ อืมเหรอ
Und die Blätter
อืม
kann man kochen auch.
Ach so. Ja. Ja, in Japan mit die Blätter mit Farbe für Wasabi ไงชัดสิ Alles kann man essen Blätter
Ja.
Wurzel
Genau.
อือหือ แฟนบีก็บอกว่าใบมันก็กินได้นะเพื่อนๆ อือหือ คลีน นี่เพื่อนๆ <laughs> แฟนบีล้างเอามาให้ดู อือหือ กิน เยอะ
Das kannst du mitnehmen.
อือหือ ตังเกะ <laughs> แฟนบอก ให้เอาไปได้นะ เดี๋ยวเอาไว้ตรงนี้ก่อน นี่เพื่อนๆ กลิ่นมันก็คือกลิ่นวาซาบินั่นแหละ แล้วก็รสชาติมันก็จะเหมือนกันด้วยนะ นี่นะเพื่อนๆ อันนี้เขาก็จะเรียกวาลนูตนะคะ หรือถ้าเป็นบ้านเราเขาก็จะเรียกถั่วสมองลิงนั่นเองนะคะ ตอนนี้มันยังไม่สุกนะเพื่อนๆ ถ้ามันสุกแล้วมันก็จะแห้งนะคะ มันก็จะร่วงลง เราก็เก็บแล้วก็แกะเปลือกข้างใน ได้นะ ต้นแอปเปิลก็กำลังออกลูกดกมากๆเลย ดูที่เขียวๆเนี่ย มันไม่ใช่ใบไม้นะ มันคือลูกแอปเปิล กำลังออกดอก เอ้ยกำลังออกผล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีจากออสเตรียมาพบกับบีอีกแล้ว วันนี้นะคะเพื่อนๆบีก็พาเพื่อนๆนะมาทำงาน วันนี้ค่ะขับรถมาไกลกันนะคะ ถึง 150 กิโลเลยนะ เรามากันที่เมือง Amstetten ค่ะ แล้วก็แฟนของบีก็มีแผนว่าจะมาทำงานนะคะ ซึ่งวันนี้จริงๆแล้วอ่ะแผนมันก็จะเป็นงานอีกแบบนึง แต่พอมาถึงแล้วอ่ะฝนมันตกค่ะ แฟนของบีเขาก็เลยเปลี่ยนแผนค่ะ ก็มาไกลเนาะเพื่อนๆ 150 กิโลนะคะ ขับรถมา ก็หางานทำมีงานอะไรให้ทำก็ทำหมดทุกอย่างนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้มันเป็นการเสียเที่ยวเสียเวลา ลูกค้าท่านนี้นะคะ ก็เป็นลูกค้ากันมานานหลายสิบปีแล้วค่ะ เขาก็ใช้บริการตลอดนะ ทั้งเรื่องสระว่ายน้ำนะคะ ในการ service เรื่องตัดต้นไม้ในช่วงหน้าหนาวนะคะ หรือว่าจะให้เรา ทำนะคะที่ปลูกผักสวนครัว หรือว่าซ่อมแซมต่างๆ นี้ก็จะใช้บริการของแฟนนะคะ วันนี้แฟนของบีเขาก็มาทำงานแบบเวอร์ชั่นรวมนะคะทำทุกอย่างเลยทำรวมๆนะคะ อันไหนที่มันจะซ่อมแซมนะคะ หรือว่าทำได้ก็ทำไปเลยนะเพื่อนๆ วันนี้นะก็น่าจะทำงานกันนะคะ อยู่ไปเรื่อยๆนะทั้งวัน มันก็จะมีเวลาเยอะเนาะบีก็เลยจะมาคุยกับเพื่อนๆต่อเป็น EP ที่ 3 ก็หลังจากตอนนั้นนะคะที่ปิดร้านเกิดเรื่องราวมากมายเนาะแฟนของบีเขาก็มารับบีนะคะ ไปที่ประเทศออสเตรีย และในระหว่างทางนะคะก็ได้พูดคุยกันนะเพื่อนๆ ระหว่างที่ขับรถจากฮังการีนะคะ มาที่ประเทศออสเตรียนะคะ ก็สอบถามกันนี่แหละค่ะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ติดต่อกันนานเลยนะคะ ก็ต่างคนต่างไปใช้ชีวิตเนาะของใครของมันนะคะ ส่วนของแฟนเองอะ่ะ แฟนเขาก็มีผู้สาวที่เมืองไทยเนาะแล้วเขาก็ยังส่งเงินให้กันใช้อยู่นะคะ และแฟนฝรั่งของบีกับผู้หญิงคนนั้นนะคะ ก็เริ่มจะมีปัญหากันนะคะ เพราะว่าแฟนฝรั่งน่ะเขาจับได้ว่าผู้หญิงคนนั้นนะคะโกหก ปัญหามันก็มีหลายเรื่องนะคะ อันนี้เราก็ไม่รู้เนาะแต่ว่าส่วนเรื่อง หลักๆแล้วก็น่าจะเป็นเรื่องเงินนี่แหละค่ะ เพราะว่าผู้หญิงคนนั้นนะคะ เขาก็จะส่งรูปมาเดี๋ยวแม่ป่วยเดี๋ยวลูกป่วยนะคะ กระเป๋าสตางค์หายอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ เขาอยากได้เงินจากแฟนนะคะ ให้แฟนส่งให้เนาะ และที่สำคัญนะคะ เขาก็มีลูกมีผัวอยู่แล้วเนาะเขามีลูกนะคะ โตแล้วเนาะ2 คน แล้วก็ตอนที่มาคบกับแฟนฝรั่งนะคะ เขาก็กำลังท้องนะคะ เด็กอีกคนนึงอยู่ในท้องนะเพื่อนๆ ส่วนสามีของเขานะคะ ก็ทำงานอยู่ที่มาเลเซียค่ะเพื่อนๆ ก็ตอนช่วงระหว่างที่เขาคบกันเนาะที่แฟนบีเขาไป holiday นะคะ ก็จะเป็นช่วงปีใหม่นะคะ ประมาณ 2 เดือนนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ แฟนของบีเขาก็กลับมาที่ประเทศออสเตรียนะคะ เพื่อที่จะมาทำงานนะ แต่ว่าช่วงที่เขากลับไปหาบีนะคะ ที่ว่าไปช่วยเหลือบีนี่ก็จะเป็นช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ วันที่ 16 บีจำได้แม่นเลยเนาะเพราะว่าบีจะต้องคืนร้าน แต่ในระหว่างที่เขาคบกันนะคะ แล้วก็หลังจากที่เขากลับมาจากสมุยเนาะเขาก็ยังส่งเงินให้ผู้หญิงคนนั้นนะคะ ใช้เงินอยู่ปกตินะ แต่มาช่วงเดือนเมษานี่แหละค่ะ เขาไปจับได้นะคะ ว่าผู้หญิงคนนั้นนะคะโกหกเรื่องเงินเรื่องสามีอะไรอย่างเงี้ย แกก็เลยเป็นคนที่แบบว่าแกน่ะเป็นคนไม่ชอบการโกหกนะคะ แกก็เลยนะคะไม่ติดต่อกับผู้หญิงคนนั้น แล้วก็ไม่ได้ส่งเงินให้ผู้หญิงคนนั้นใช้อีกเลย ก็จะไม่ให้บีรับรู้เรื่องราวของเขาได้ยังไงนะเพื่อนๆ ก็ตอนที่ระหว่างทางที่แฟนเขาไปรับเรามาจากประเทศฮังการีใช่ไหม มันก็ใช้ระยะเวลาเดินทางนะคะ ประมาณ 2 ชั่วโมงจากฮังการีมาที่ ออสเตรียนะคะ บีก็ได้ไปเห็นโทรศัพท์ของแฟนที่ว่ามีรูปสาวไทยนะคะ ที่เขาไปคบเนาะมันเป็นแบบเขาเรียกอะไรรูปพักหน้าจอของโทรศัพท์อะค่ะ เวลาที่มีคนโทรเข้าโทรออกมีข้อความหรือว่าเวลาที่โทรศัพท์มันพักหน้าจอนะ มันก็จะขึ้นรูปภาพของผู้หญิงคนนี้อยู่สำหรับตัวบีนะในตอนนั้นบีก็มีความรู้สึกอึ้งค่ะ แต่ก็ไม่ได้ไปว่าอะไรกันเนาะเพราะว่าเราก็ไม่ได้มีสิทธิ์ในความสัมพันธ์เนาะเพราะว่าต่างคนก็ต่างแยกย้ายนะคะ ก็ไปใช้ชีวิตนะคะ เขาก็เจอเรื่องแบบนี้ เราก็เจอเรื่องแบบนี้ พอมาถึงบ้านแฟนนะคะ แฟนก็ บอกบีว่าให้บีนอนพักผ่อนก่อนนะอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเราอะค่ะ ตอนนั้นก็ยังแบบมีความรู้สึกเสียใจนะเพื่อนๆ เพราะว่าคือความเสียใจของเรานะมันยาวนานเนาะเพราะว่าเรารู้ว่าเราจะต้องปิดร้าน เราก็จะต้องคืนร้านอะไรอย่างเงี้ย มันก็เสียใจอยู่ทุกวันนะคะ เสียใจอยู่ทุกวันเศร้าอยู่ทุกวันแหละ แต่ว่ามันทำอะไรไม่ได้เนาะเราก็เลือกตรงนั้นแล้วนะคะ ก็พอมาถึงที่บ้านนะคะ ก็มานั่งคุยกันนะคะ มานั่งคุยกับเขา เขาก็ถามว่า ระหว่างที่ไม่ได้เจอกันเนี่ยค่ะ เวลาเกือบ1 ปีที่เราไม่ได้เจอกันมาเนี่ย เธอไปทำอะไรมาบ้าง แล้วก็มีอะไรเกิดขึ้นกับเธอบ้างนะคะ บีนะคะก็เล่าให้เขาฟังเนาะแล้วก็เขาก็รู้ด้วยว่าตอนนี้ค่ะบีก็เหมือนกับคนเถื่อนนะเพื่อนๆ เพราะว่าบี over วีซ่าใช่ไหมบีก็จะไม่มีวีซ่านะคะ แล้วอย่างหนึ่งบีก็จะต้องกลับไทยด้วยนะคะ ทีนี้ก็เลยมานั่งพูดคุยกันนี่แหละค่ะ ว่าเออจะทำยังไงต่อไปอะไรอย่างเงี้ย แต่บีก็เลยได้บอกกับแฟนว่า คือว่าฉันนะคะก็มาทำงานอยู่ที่เมืองนอกหลายปีแล้วเนาะเราเคยทำงานอยู่ที่นี่เราก็คุ้นชินกับที่นี่แล้ว จริงๆ แล้วอ่ะฉันก็ไม่ได้อยากจะกลับเมืองไทยเนาะแต่ว่ามันเกิดอุบัติเหตุฉันจะทำยังไงดี แฟนก็เลยบอกว่า ฉันก็สามารถที่จะช่วยให้เธอนะ มาที่ออสเตรียได้ แล้วเธอก็มาทำงานกับฉันเนาะแกก็จะช่วยเราประมาณนี้นะคะ ตอนนั้นก็ยังแบบว่าได้ความช่วยเหลือจากแฟนนะคะ แต่ตอนนั้นเราก็ยังไม่ได้คบกันนะคะ แต่ว่าก่อนหน้านั้นนะคะ ก่อนที่เราจะแยกย้ายไปใช้ชีวิตของใครของมันนะเพื่อนๆ ก่อนหน้านั้น1ปีใช่ไหม ก็ที่เจอกันที่ร้านนวดนะคะ ที่ว่าไปเที่ยวด้วยกันไปซื้อของด้วยกันก็เริ่มแค่ชอบชอบกันเฉยๆนะคะ แต่ยังไม่ได้มีใครแบบมีสิทธิ์หรือว่าตกลงคบกันอย่างจริงจังนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ที่เริ่มห่างกันไปก็เพราะว่าแฟนของเราอะค่ะเขาก็ไป holiday ที่เมืองไทย เขาก็ไปเจอผู้หญิงคนใหม่ ส่วนเรานะคะ เราก็ทำงานต่อไปนะคะ แล้วก็มาเจอผู้ชายคนใหม่เหมือนกันนะคะ ก็เลยเริ่มที่จะนะคะห่างกันไปค่ะเพื่อนๆบีนะคะก็อยู่ที่ออสเตรียประมาณ 4 อาทิตย์นะคะ แล้วแฟนของบีเขาก็ซื้อตั๋วนะคะให้บีกลับไทย แต่ในระหว่าง 4 อาทิตย์ที่บีอยู่ที่ออสเตรียนะคะ ก็จะพูดคุยกันตลอดเนาะแฟนของบีเขาก็บอกว่า4 อาทิตย์เนี้ยเธอก็พักผ่อนให้เต็มที่ยังไงเธอก็จะได้มาที่ออสเตรียอีก เดี๋ยวฉันจะเชิญเธอมาแบบมาคล้ายๆกับเยี่ยมเยียน และในระหว่างที่บีนะคะอยู่ที่ออสเตรีย 4 อาทิตย์นะเพื่อนๆ แฟนของบีเขาก็เป็นแบบสุภาพบุรุษมากนะคะ แล้วก็ดูแล take care ทุกอย่าง แล้วก็บีก็ได้ไปทำงานกับแฟนค่ะ ก็อาชีพนี้แหละเพื่อนๆ แต่ตอนนั้นบียังไม่ได้ทำ YouTube นะคะ แล้วทีนี้ล่ะค่ะ อาการป่วยของบีมันก็เริ่มมาช่วงนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้ค่ะบีก็จะมีความรู้สึกว่าบีอะค่ะ เจ็บสะบักนะเพื่อนๆ เรานะคะก็คิดว่ามันเกิดจากการทำงาน เพราะว่าเรามีอาชีพเป็นหมอนวด แต่ว่าตอนนั้นมันก็ยังเจ็บไม่เยอะนะคะ ก็เจ็บแบบทนได้นะ และตอนที่บีอยู่ที่ออสเตรียนะคะ 4 อาทิตย์อะเพื่อนๆบีนะร้องไห้ทุกวันเลยนะเพื่อนๆบีนะคะก็เสียใจเนาะเกี่ยวกับเรื่องร้าน แล้วก็เรื่องที่บีจะต้องได้กลับเมืองไทยนะคะ เพราะว่า เราก็พูดตรงๆเลยเราก็ไม่ได้อยากกลับนะคะ เพราะว่าถ้าเรากลับไปแล้วเราก็ไม่รู้จะไปทำอะไร เพราะว่าอายุเราตอนนั้นก็ประมาณ 40 เนาะ ถ้าเกิดว่ากลับไปใช่ไหม จะไปทำงานโรงงานมันก็ไม่ได้อย่างเงี้ย เราก็เลยแบบไม่อยากจะกลับไป แต่ว่ามันก็เกิดเนาะปัญหาเราก็จำเป็นที่จะต้องกลับนะคะ แต่แฟนของบีนะคะเขาก็บอกว่าเขาจะช่วย เราก็ไม่รู้ว่าเขาอะจะช่วยเราแบบไหน แล้วก็จะออกมารูปแบบยังไง ช่วงนั้นน่ะสำหรับบีนะคะบีก็ถือว่ามันตกต่ำที่สุดแล้ว พอครบกำหนด 4 อาทิตย์นะคะ ที่บีอยู่ที่ออสเตรียนะ แฟนของบีเขาก็ส่งบีกลับเมืองไทยค่ะ ก็ล่ำลาร้องไห้ไปนะคะ ว่าเออฉันไม่อยากกลับ แต่มันจำเป็นต้องกลับอะไรประมาณนี้นะเพื่อนๆก็สรุปแล้วนะคะบีก็กลับไปถึงที่เมืองไทย พอบีกลับไปถึงที่เมืองไทยนะคะ ก็อยู่ที่เมืองไทยได้ประมาณ 3 เดือน แฟนของบีเขาก็ทำหนังสือนะคะทำเป็นหนังสือเชิญ บีก็ได้ขึ้นมาที่ออสเตรียอีกครั้งนะคะ แต่ครั้งนี้เรามาวีซ่าเชิญเนาะวีซ่าเยี่ยมเยียนเราก็จะอยู่ที่ออสเตรียได้แค่ 3 เดือนนะคะ และเราก็กลับลงไปที่บ้านอีกนะคะ แล้วก็ได้ขึ้นมาใหม่ค่ะ ก็จะเป็นการบินไปบินมาอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณ 3 รอบนะเพื่อนๆ จนรอบที่ 3 เนี่ยค่ะ มันก็ไม่ไหวแล้ว เพราะว่าเราก็บินไปบินมานะคะ งานการเราก็ไม่ได้ทำแต่ในระหว่างที่ บีไม่ได้ทำงานนะคะ ที่บีลงไปอยู่เมืองไทย 3 เดือน แล้วบีก็ขึ้นมาอยู่ที่ออสเตรียนะคะ ระหว่างที่บีอยู่เมืองไทยเนี่ยแฟนเขาก็ส่งเงินให้ใช้ตลอด บีก็เลยบอกกับแฟนนะคะว่าเราลองมาคบกันไหม เพราะว่าตัวบีเองอะค่ะบีก็ไม่อยากจะขึ้นขึ้นลงลงเนาะประเทศออสเตรียแบบนี้คือบีอะค่ะ อยากจะมาอยู่ได้วีซ่าแล้วก็หางานทำสรุปแล้วก็เลยตกลงนะที่จะคบกัน แต่การที่เราจะมาอยู่ที่ประเทศออสเตรียได้นะ เราก็จำเป็นที่จะต้องแต่งงานนะคะ จดทะเบียนสมรสเนาะทีเนี้ยบีก็เลยถามแฟนว่า เธอแต่งงานกับฉันไหม เธออยากจดทะเบียนสมรสกับฉันไหม ส่วนแฟนของบีนะคะ ก็พอได้ยินนะไม่ได้คิดอะไรเลย แฟนบีก็ปฏิเสธเลยค่ะ แกก็ให้เหตุผลว่าบีอะค่ะ อยากได้วีซ่าบีอยากมาอยู่ที่ออสเตรีย โดยที่บีน่ะไม่ได้รักเขา หลังจากนั้นนะคะบีก็ ขึ้นมาเยี่ยมแฟนนะคะ เป็นครั้งที่ 4 นะเพื่อนๆ ก็มาในวีซ่าเยี่ยมเยียนเหมือนเดิมนะ3 เดือน แล้วก็ช่วงนั้นนะคะ โคโรนากำลังดังเลยเนาะตอนนั้นน่ะก็ที่ว่ามันเกิดโรคระบาด เวลาที่คนมาเมืองนอกนะคะ ไปมามันก็ยิ่งลำบากไปกว่าเดิมนะเพื่อนๆ เพราะว่ามันต้องไปกักตัวอะไรด้วยนะคะ มันก็เลยจะทำให้เราสองคนเนี่ยค่ะ เจอกันนี้ค่อนข้างยากเนาะ แล้วทีนี้ต่างฝ่ายก็ต่างรู้สึกดีๆ ด้วยกันแล้วนะคะ ก็เลยแบบ ครั้งที่4เนี่ยค่ะ ขึ้นมาแล้วก็เลยคุยกัน แฟนของบีเขาก็เลยยอมที่จะจดทะเบียนด้วยนะคะ ทีเนี้ยค่ะบีก็ขึ้นมานะคะในครั้งที่ 4 แฟนก็เลยวางแผนนะคะ ไปที่อำเภอ แล้วก็ไปทำเรื่องขอจดทะเบียนสมรสค่ะเพื่อนๆบีค่ะก็ได้มานะคะ เป็นวันที่ 14 เดือนธันวานะคะ แต่ การที่เราไปจองนะเพื่อนๆ มันไม่ใช่ว่าเราไปจองการจดทะเบียนสมรสการขอแต่งงานเนี่ย จองแล้วมันก็จะได้จดเลยนะคะ มันก็จะเป็นลำดับขั้นตอน ตอนที่บีมานะคะ ครั้งที่ 4 เนี่ยนะ ก็ได้แต่แค่ไปจองวันไว้เฉยๆนะคะ หลังจากที่บีนะคะก็ได้วันจองแล้วเนาะบีก็ทีนี้ก็อยู่ที่ออสเตรียนะคะ 3 เดือนก็ใช้ชีวิตแบบนี้แหละเพื่อนๆ อยู่กับแฟนไปทำงานด้วยกันนะคะ พอถึงกำหนดบีก็กลับที่เมืองไทยค่ะ แต่ว่าครั้งที่ 5 ที่เราจะขึ้นมาเนี่ยค่ะ เราก็มีการวางแผนนะเพื่อนๆ ว่าการที่เราขึ้นมาแต่งงานกับคนออสเตรียนะคะ เราต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง บีก็ไปทำตามนั้นเลยทุกอย่างนะคะ แล้วในระหว่างที่เรานะคะก็เตรียมเอกสารบีก็ไปโรงเรียนด้วยนะเพื่อนๆ เพื่อที่จะไปเรียนภาษานะคะบีก็ไปเรียนอยู่ที่เกอเทนะเป็นการเรียนภาษาดอยนะคะ ขั้นพื้นฐาน และในครั้งที่ 5 นะที่บีบินขึ้นมานะคะบีก็บินขึ้นมาด้วยวีซ่าเยี่ยมเยียนนะคะ 3 เดือน แต่บีอ่ะคราวนี้ค่ะบีมาแต่งงาน เพราะว่าบีได้จองวันแต่งงานไว้แล้ว หลังจากที่บีจดทะเบียนสมรสอะไรเสร็จเรียบร้อยนะคะ แฟนของบีเขาก็จะต้องไปแจ้งชื่อของบีนะคะ เข้าไปที่ทะเบียนบ้านนะคะ แฟนของบีก็ทำเสร็จเรียบร้อยเนาะบีน่ะก็เข้าใจว่าการแต่งงานเสร็จแล้วบีนะคะก็คิดว่าการที่เราจดทะเบียนสมรสแต่งงานเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะเราก็สามารถที่จะอยู่ออสเตรียเลยได้ยาวๆนะคะ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ เพราะว่าเรามาในวีซ่าเยี่ยมเยียนค่ะ เราก็จะต้องเอาใบทะเบียนสมรสของเรานะคะ กลับไปที่เมืองไทยค่ะ แล้วก็ทำวีซ่าคู่หมั้นขึ้นมา การที่เรามาวีซ่านะคะ เยี่ยมเยียนนะ เราก็จะมาเที่ยวที่ออสเตรียได้ 3 เดือนนะคะ พอเรากลับไปเมืองไทยเราต้องอยู่เมืองไทยประมาณ 3 เดือน แล้วเราถึงจะทำวีซ่าใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่สำหรับบีนะคะบีมาในวีซ่านะคะเยี่ยมเยียนนะเพื่อนๆบีก็จะอยู่ที่ออสเตรียได้ 3 เดือนนะคะ หลังจากนั้นนะคะบีก็จะเอาใบทะเบียนสมรสนะคะ ที่บีแต่งงานนี่แหละกลับลงไปด้วย แล้วบีก็สามารถที่จะขอวีซ่าขึ้นมาได้เลยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องพักวีซ่า เพราะว่ามันเป็นคนละวีกัน เดี๋ยววันหลังนะบีจะมาเล่า EP 4 ให้ฟังนะคะ ไม่รู้ว่ามีใครอยากฟังเรื่องราวของบีหรือเปล่า สำหรับคลิปนี้ค่ะมันก็ค่อนข้างที่จะยาวแล้วนะคะ เอาไว้เจอกันนะในคลิปวิดีโอหน้า ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอของบีนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้บีด้วยนะคะ สำหรับวันนี้บีก็ขอตัวไปก่อน เอาไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ Auf Wiedersehen ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย